โอ้อะไรวะเนี่ย ป๊าดอัดสี่คนเลยพี่พี่ยกโป้ยเลยอัดสี่คน พอดีเราเจอพี่รถเสียอยู่ข้างทางครับเมื่อกี้อยู่ข้างในเนาะพาออกมาข้างนอกผมยานออกมาข้างนอกแล้ว โอ้ อะไรวะเนี่ย ป๊าด ตายแล้วอะไรครับเนี่ย แม่ง พี เอ็ม สองจุดห้าฉันมองไม่เห็นถนนว่ะ โอ้ ตามไม่จิ๋ว อะไรครับเนี่ย โอ้ ไปแล้ว โอ้ ตาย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  เฮ้ย ว่ายบอกให้แม่ว่าไปเคลียร์แม่ ฟาดอัดสี่คนเลยพี่พี่ยกโป้ยเลยอัดสี่คน ชัดสี่
สี่คน อายมาสี่คน สี่คน
ชัดสี่ ไปแล้วไปแล้วสุดยอดเลยสอดสี่คน ยกโป้ให้เลยอัดสี่คน สุดยอด แต่อันตรายนะครับเมื่อกี้เท่าที่เห็นก็ไม่สวมหมวกกันน็อกสักคนเลย พอดีเราเจอพี่รถเสียอยู่ข้างทางครับ เมื่อกี้อยู่ข้างในเนาะพาออกมาข้างนอก ผมยานออกมาข้างนอกแล้ว ได้ป่ะจิโอ หมุน
พี่
แล้ว
ต้องมีเกา เกาเกา
ฮะ มันเป็นยัง
ไอเนี่ยมันหลุด
เอียงก็หลุด
หล่อเลย
ได้บ่ พาเขาเจ้าไปข้างหน้าบ่หามิลานซ่อมรถก่อน มึงขี่มึงขี่บังหลังไว้ มึงขี่บังหลังไว้เดี๋ยวงั้นพี่ออกไปหน้ารถผมเลย ยันท่อน่าจะได้อยู่เพราะว่ามันอันนี้ใหญ่อยู่ เอาเด้
ถ้าผูมันหลุดอ่า มึงมียางบ่ล่ะ
ผมมีแล้ว ขบูรุด ขบูรุด เป็นแต่รุดออกมาเลยวะ โอ้ดีนะแต่บรุดดีนะไม่หลุดออกมาแล้วพี่
แล้วจะไปไหนเอาเนี่ย
ที่จริงว่าจะเข้าในชลบุรีแต่มันทางเขาซ่อมทาง เขาเบี่ยงทางออกมาพอดีเลย เฮ้ยไม่ต้องห่วงพี่ช่างมาด้วยช่างมาด้วย ถ้าจอดถ้าซ่อมได้ไหมจิ๋ว ฮะ ถ้าซ่อมได้ป่ะเนี่ย บอกรถบอกรถ เดี๋ยวไปหาจอดปั๊มก่อนก็ได้ อันตรายแถวนี้ แม่งรถเยอะชิบหายเลย อาจารย์บ่แม่นน้ำมันมันเบิดหรอถังหรอบ่ บ่เกี่ยวมันบ่สายน้ำมันบ่หลุด
พี่ลอง
อ่ะพี่ลองดูดู น่าจะติดอยู่ นั่นแจ๋ว เป็นไงล่ะผมบอกแล้วช่างมาด้วย นี่
น่าจะพอไปได้
สรุปมันเป็นไงบอกพี่เขายัง ว่าเฮ็ดจังไหนเนี่ยบอกคนยัง
บอกว่าเพิ่นหูอยู่
อ๋อ
เอ๊ะมันต้องเปลี่ยนแน่เลย
เปลี่ยนเปลี่ยนก็ดีครับประมาณสามร้อยกว่าบาทต่อลิตร
แล้วครับ
ครับผมครับผม เมื่อกี้ผมก็เสียวอยู่เห็นเข็นอยู่ข้างใน
ได้ได้ไปเขาสามมุกเลยก็ได้ถ้าเป็นมันอยู่ตกก่อน
เออ เขาสามโมงไปทางไหนบัดเนี่ย
อันนั้นมัน อันนี้มันปิดแล้ว ถามเขาเจ้า
สามพี่สามทางมุก ถ้าเกิดเราจะไปยูเทิร์นอีกไกลไหม
เขาสามมุกมัน
ว่าจะไปเขาสามมุก
ยิงยาวเลยใช่ไหม
เขาสามมุกก็ ไปกับผมนี่ไปถึงแยกบางพลัดก็เลี้ยวขวาก็ยิงไปนู่น
ไปไปถึงแยกเลี้ยวขวายิงยาวเลย
ไปทางบางแสนนู่นเหรอ
ใช่ครับไปทางบางแสนก็ได้
โน่นแหละยิงเข้าในเมืองเหรอ
มันจะมีไฟแดงข้างหน้าใช่ไหมหรือยังไง
ถ้าถ้าตรงไปนี่ถ้าเจอสี่แยกไฟแดงก็เลี้ยวขวาก็ไป ตรงไปเรื่อยเลย
เอาตรงไปเรื่อยๆเลยนะพี่ ไปพี่ออกก่อนออกก่อนเผื่อมันหลุดอีกไปออกก่อน <laughs> โอเค ยังหัวขบูมันหลุดออกจากบ้องเรื่องเด
เออรุดบล็อกรุดรุดบักเลยเหรอ
หลุดบักเลย
ตอนนี้เขาเอากาวติดไว้นะ
บ่ ไปเข้าไป ฮะ บ่ได้อัดคลิป คลิปบ่ได้อัด
ไม่ได้อัด
เออ
โอ้คือเสียดาย
เสียดายยังอยู่ของมึง <laughs> เสียดายคลิปบ่เออเดี๋ยวกูคลิปช่วงนี้ลงก็ได้ ช่วงนี้ล่ะช่วงคุยกับเพิ่นนี่ โอ้ เอานะทำความดีอย่าเสียดายคลิปเลยแต่ก็มีลงอยู่พอได้ลงอยู่เปิดได้อยู่เมื่อกี้นี่เปิดให้อยู่ ไปไงมากับช่างจิ๋วนะครับผมใครสนใจแบบทำรถนะช่างจิ๋ว confirm รถแรงแน่นอน ไป วันนี้ก็ไปเที่ยว พี่แกบอกว่าขี่มาดีๆก็ดับมาท่าน ขี่มาดีๆก็ดับเฉยเลยมาท่าน <laughs> ก็เห็นเข็นอยู่ข้างในนะเมื่อกี้เห็นเข็นอยู่ข้างในอันตรายมากเลยนะครับเพราะว่ารถใหญ่ผ่านพุดปัดพุดปัดเลยอ่ะ ดียังดีที่ผมขี่มาช้าๆกัน ปกติก็ขี่กันเร็วอยู่เอ้า อะไรครับเนี่ย โอ้อันนี้ นี่เหรอไอ้ที่ทางอ้างกันที่แบบว่าขึ้นลงขึ้นลงกันที่รอกันอ่ะ อ๋อเพิ่งเห็นนี่เอง เฮ้ยเราไม่ขึ้นกับเขาเหรอ โอ้ช่างจิ๋วช่างจิ๋วเซอร์กิตครับผม รถเสียข้างทางช่วยได้ครับ ยกเว้นน้ำมันอย่าหมดหัวเทียนอย่าบอดพอ